Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
บีสต์เซอร์แวนต์คลาสพิเศษที่ปรากฏตัวมาในฐานะภัยคุกคามต่อประวัติศาสตร์มนุษย์ สัตว์ร้ายแห่งเคาน์เตอร์ฟอร์ส Evil of Humanity จินรุยอาคุ ความชั่วร้ายของมนุษยชาติที่เกิดจากความก้าวหน้าทางความคิดของมนุษย์ และความรู้สึกต่างๆที่เกิดจากมนุษย์ เฮนรี่ เจคิวได้ตั้งทฤษฎีว่า ความชั่วร้ายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ที่ไม่อาจแยกจากกันได้ แทนที่เหล่าบีสต์จะเป็นตัวแทนแห่งบาปมหันต์ทั้งเจ็ด แต่บีสต์แต่ละตนเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายอันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ เจคิวเชื่อว่าความชั่วร้ายในตัวของมนุษย์ไม่อาจเอาชนะได้ และมนุษย์ไม่อาจหนีจากความชั่วร้ายได้ เนื่องจากมนุษย์ไม่อาจละทิ้งสติปัญญาและความคิด อันเป็นต้นตอของความชั่วร้าย แม้ว่ามนุษยชาติจะรับรู้ถึงผลของการกระทำเหล่านี้ แต่ความชั่วร้ายก็เป็นแรงกระตุ้นที่ไม่อาจหยุดยั้ง และไม่สามารถถูกแยกออก ดังนั้นเหล่าบีสต์ที่ถือกำเนิดขึ้นทุกๆตน ก็เป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น โดยบีสต์แต่ละตนจะถูกแทนที่ด้วยเลข1ถึง7แต่ละหมายเลขจะสะท้อนให้เห็นการเป็นตัวแทนความชั่วร้ายของมนุษย์ที่แตกต่างกัน สิ่งที่ได้ถูกเลือกให้กลายเป็นบีสต์จะถูกเรียกว่าบีสต์แคนดิเดต บิสุโตะโคโฮและจะได้รับพลังที่ถูกเรียกว่าอำนาจแห่งสัตว์ร้ายในระดับหนึ่ง ก่อนที่พวกมันจะปรากฏตัวขึ้นบนโลก การที่ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนความชั่วร้ายของมนุษยชาติ พวกเขาจำเป็นต้องมีความรักต่อมนุษย์ ทุกสิ่งที่เหล่าบีสต์พยายามทำไม่ใช่การกระทำที่มุ่งร้ายต่อมนุษย์ แต่เป็นการคุกคามมนุษยชาติ ด้วยความปรารถนาที่จะปกป้อง ด้วยการที่พวกเขาแสวงหาอนาคตที่ดีกว่าความสงบสุขของโลกในยุคปัจจุบัน การแสดงความรักของเหล่าบีสต์แต่ละตนจะแสดงออกต่างกัน อย่างเทียแมทที่เธอปรารถนาที่อยู่ต่อไปเพื่อรักทุกสิ่ง เป็นแม่ผู้ดูแลทุกๆอย่างไปตลอดกาล และโคยันสกยะที่เธอปรารถนาให้มนุษย์ถึงกาลอวสาน โดยเธอจะรักพวกเขาในฐานะสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ ผู้ที่มีคุณลักษณะแห่งบีสต์แต่ยังไม่กลายเป็นบีสต์อย่างแท้จริงจะถูกเรียกว่าจูเวไลบีสต์ บิสุโตะโยไต เป็นไปได้ที่คนคนหนึ่งหรือ Servant ตนหนึ่ง จะได้รับคุณลักษณะของคลาส Beast โดยที่พวกเขายังไม่ถูกกำหนดเป็นหมายเลขเหมือนกับ Beast ที่แท้จริง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีพลังมากพอ พวกเขาก็จะถูก Counter Force พิจารณาว่าเป็นภัยคุกคาม และสิ่งที่ตามมาคือการปรากฏตัวของ Grand Servant ที่มาเพื่อกำจัด Beast ที่เพิ่งถือกำเนิด ก่อนที่จะเป็นภัยต่อมนุษยชาติ และเมื่อ Beast จุติเต็มที่มันจะได้รับสิ่งที่ถูกเรียกว่ามงกุฎแสงแห่งสัตว์ร้าย ซึ่งส่วนใหญ่จะออกมาในรูปแบบของเขา เมื่อมี Beast ปรากฏขึ้นบนโลกพวกมันจะแสดงปฏิกิริยาลูกโซ่ในลักษณะเดียวกัน ความชั่วร้ายของมนุษย์อย่างหนึ่ง จะนำมาซึ่งหายนะอื่นๆ ซึ่งในที่สุดก็จบลงด้วยการปรากฏตัวของสัตว์ร้ายลำดับที่ 7 กิลกาเมสได้กล่าวว่า การปรากฏตัวของ Beast ลำดับที่ 1 เกเทีย แสดงให้เห็นว่า Beast ลำดับที่ 7 ได้ปรากฏตัวมาแล้วที่ไหนสักแห่งบนโลกเช่นกัน การปรากฏตัวของ Beast จึงถูกมองว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดวันสิ้นโลก Beast บางตน ด้านหลังหมายเลขจะมีอักษร L หรือ R ปรากฏขึ้น ซึ่งจะปรากฏใน Beast ลำดับที่ 3 อย่าง Beast กามมารและ Beast เฮเวนโฮ พวกเธอทั้งสองเป็นดังด้านตรงข้ามที่อยู่คู่กัน พวกเขาเป็นดังซ้ายและขวา ขาวและดำ ยินและหยาง ซึ่งแต่ละอย่างนั้นไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ และนอกจาก L และ R ยังแปลว่า left และ right หรือซ้ายและขวา ยังหมายถึง left หรือการล่วงเลย และ Rapture หรือความปิติ ซึ่งอาจมีการคิดว่าถ้ารวมตัวตนทั้งสองเข้าด้วยกันจะกลายเป็น Beast ลำดับที่ 3 ที่แท้จริง แต่ทว่าเหตุที่ทั้งสองเป็นด้านตรงข้ามกันไม่ใช่เพราะว่า พวกเธอต้องรวมกันเป็นหนึ่ง แต่มันแสดงถึงการที่พวกเธอเป็นศัตรูตามธรรมชาติของกันและกัน นอกจากนี้ยังมี Beast ลำดับที่ 6 ที่มีอักษร S ต่อท้ายซึ่ง S จะแทนคำว่าโซดอม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการที่เธอถูกเรียกว่า Beast แห่งโซดอม และ G ที่แทนด้วยกอมรา ทักษะของเหล่า Beast คลาส Beast จะมีความสามารถพิเศษประจำคลาสที่ไม่เหมือนสิ่งใด Beast แต่ละตนจะมีทักษะประจำคลาสที่เหมือนกันนั่นก็คือ การปรากฏตัวอย่างอิสระ เป็นความสามารถที่ทำให้เหล่า Beast สามารถคงตัวตนอยู่บนโลกได้อย่างอิสระโดยไม่จำกัดเวลา และไม่จำกัดด้วยว่าพวกเขาจะปรากฏตัวไปที่สถานที่ใด หรือช่วงเวลาใดๆในประวัติศาสตร์ก็ตาม อำนาจแห่งสัตว์ร้าย เป็นความสามารถที่ใช้เพื่อต่อต้านมนุษยชาติ ช่วยเพิ่มความสามารถของผู้ถือครอง ในการทำลายสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในประเภทมนุษย์ คลาส Beast ที่ปรากฏตัวมาในจักรวาลของ Fate นั้นจะประกอบด้วย Beast ลำดับที่ 1 ราชาเทพปีศาจเกเทีย บาปแห่งความเวทนา เกเทียเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะ ที่ดำรงอยู่ในมิติที่สูงส่งกว่ามนุษย์ เขาได้มองเห็นถึงความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษยชาติที่ต้องทนทุกข์จากความเจ็บปวด ความโศกเศร้าและความตาย เขาจึงได้มองว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่น่าเวทนาที่ต้องการความช่วยเหลือ เกเทียได้ทำแผนการโดยการพลิกกลับไทม์ล็อกทั้ง 7 จุดที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ด้วยการฝังเสามารและทำการรวบรวมพลังเวท โดยการเข้าสิงศพของกษัตริย์โซโลมอน และสร้างวงแหวนที่ดูดซับเอาพลังเวทจากภาวะเอกฐานทั้ง 7 และเขาจะทำการใช้พลังเวทที่รวบรวมมา เผาทำลายล้างประวัติศาสตร์มนุษย์และทุกๆสิ่งบนโลก เพื่อแปรเปลี่ยนเป็นพลังงาน ที่เขาใช้มันเพื่อย้อนกลับไปในตอนที่กำเนิดสรรพสิ่ง เพื่อกลายเป็นพระเจ้า และจะสรรสร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามมุมมองของเขา ซึ่งก็คือไร้ความเจ็บปวด ไร้ความโศกเศร้าและความตาย เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นนิรันดร์อย่างแท้จริง บีทลำดับที่ 1 แอล คามาซอส บาปแห่งการให้อภัย ความต้องการมีชีวิตและความเวทนา คามาซอส ราชาแห่งมวลมนุษย์ในลอสเบลลำดับที่ 7 นาฮุย มิกทราน ในตอนที่ออสตื่นขึ้นจากการหลับไหล มวลมนุษย์ทั้งหมดได้เสียสละชีวิตของทั้งเผ่าพันธุ์ เพื่อเพิ่มพลังให้กับเขาผู้เป็นราชา จนสามารถพิชิตออสลงได้สำเร็จ แต่สุดท้ายแล้วแม้ว่าเขาจะสามารถพิชิตออสได้ แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงเขาแต่เพียงผู้เดียว ราชาผู้ไร้ความสามารถ ผู้อ่อนแอที่ไม่อาจกอบกู้โลกของตนเองได้ เขาได้สูญเสียผู้คนและทุกสิ่งไป แม้ว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในมิกทรานจะเป็นดังกระดาษที่ว่างเปล่า แต่คามาซอสก็ยังรู้สึกว่ากระดาษอันว่างเปล่านี้ยังมีค่ามากมายให้เขาต้องปกป้อง บีทลำดับที่ 2 เทียมแมท การถดถอย เทพบรรพกาลผู้ให้กำเนิดทุกสิ่ง สร้างระบบนิเวศที่เต็มไปด้วยชีวิต ในขณะที่เธอให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตออกมามากมายเรื่อยๆ สิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดจากเธอนั้น ไม่ได้มีสิ่งที่สวยงาม แต่มีเหล่าอสูรร้ายมากมายที่คอยเข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่น และเธอก็รักทุกๆสิ่งเท่าเทียมกัน โดยจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวใดๆ จนสุดท้ายทวยเทพแห่งบาบิโลเนียและมวลมนุษย์ ได้เข้าทำสงครามกับเทียแมท เธอได้พ่ายแพ้ ร่างของเธอถูกนำไปสร้างเป็นแผ่นดินในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตามเทียแมทก็ยังคงปรารถนาที่รักทุกๆสิ่ง ที่ถือกำเนิดขึ้นจากเธอ เธอปรารถนาให้มนุษยชาติถดถอยไปสู่ยุคเริ่มต้น ที่พวกเขาจะยอมให้เธอดูแลในฐานะแม่ ภายใต้ทะเลแห่งชีวิตของเธอไปตลอดกาล Beast ลำดับที่ 3 R Heaven Ho ตัณหาและความปิติ เธอมีความรักต่อมนุษย์นั่นก็คือตัวของเธอเอง เธอเชื่อว่าเธอนั้นเป็นมนุษยชาติแต่เพียงผู้เดียว และมองคนอื่นๆว่าเป็นดังสิ่งมีชีวิตที่ต้องมอบความรักให้แก่เธอแต่เพียงผู้เดียว Beast ลำดับที่ 3 L กามมาร ตัณหาและความเลวทราม เธอเป็น Beast ผู้รักในทุกสิ่งยกเว้นตนเอง ตรงกันข้ามกับเฮเวนโฮที่เธอรักแต่ตนเอง กามมารต้องการที่เติมเต็มจิตใจของมวลมนุษย์ด้วยความรักอันไร้ที่สิ้นสุดของเธอ Beast ลำดับที่ 4 แคทพาลัก การเปรียบเทียบ ความริษยาในความแข็งแกร่งของผู้อื่น และเสียใจในความอ่อนแอของตนเอง แต่ก็ไม่มีการระบุว่าเขานั้นรักมนุษย์ยังไง Beast ลำดับที่ 4 L ทามาโมวิสโคยันสกยะ การหวงแหน Beast ลำดับที่ 5 S แพทย์สยาแห่งบาบิโลน ความเลวทราม การผิดศีลธรรม เสียงปรบมือ เธอนั้นรักมนุษย์ในฐานะอาหาร Beast ลำดับที่ 6 G สัตว์ร้ายแห่งกามารา และยังมี Beast ที่ไม่ระบุอันดับนั่นก็คือ ตัวตนปริศนาผู้เป็นตัวแทนแห่งความอัปยศ และดาจิ ปีศาจจิ้งจอกจากตำนานจีน บาปแห่งการล่มสลาย และยังมีผู้ที่ใกล้เคียงกับการเป็น Beast ที่แท้จริง นั่นก็คืออังกราเมนยุ เขาเป็นตัวแทนแห่งบาปคือการล้างแค้น อังกราเมนยุสามารถกลายเป็น Beast ได้ผ่านการปรากฏของจอกใหญ่ และการรวมเป็นหนึ่งกับ host อย่างมาโต้ซากุระ ซึ่งหากเขาทำสำเร็จเขาจะกลายเป็น Beast ที่จะทำให้โลกใบนี้จมลงใต้โคลนของจอกศักดิ์สิทธิ์ไปตลอดกาล Evil of Humanity ที่ถูกกล่าวว่าเป็นความชั่วร้ายของมนุษยชาติ แต่ไม่ถูกจัดเป็น Beast จะประกอบด้วย อามาเทระสึ ที่เธอเคยบอกว่าตัวเองเป็นความชั่วร้ายของมนุษย์ บีบี กิลกาเมสนั้นได้กล่าวว่าบีบีเป็นหนึ่งในความชั่วร้ายของมนุษยชาติ มานากะ เป็นความชั่วร้ายที่เกิดจากมนุษย์ เมอร์ลินโปรโตไทป์ Beast ดราโกควีนได้เรียกเมอร์ลินโปรโตไทป์ว่าโฮชิโนะเคโมโนะหรือสัตว์ร้ายแห่งโลก ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ